วันนี้พี่เอ๋อยากจะปั่นสมูทตี้เพราะว่าเราหนาวมาหลายเดือนแล้วใช่ไหมพี่เอ๋ไม่ได้ปั่นสมูทตี้ทานเลยทุกคนแล้วพี่เอ๋รู้เลยว่าเวลาที่ไม่มีไฟเบอร์หรือสมูทตี้เข้าไปก่อนน่ะร่างกายมันยังไม่ happy มากวันนี้พี่เอ๋เอาผักขมใบเล็กมาปั่นนะคะปกติพี่เอ๋จะปั่นผักโขมกับน้ำนะวันนี้พี่เอ๋อยากได้แบบที่มันอร่อยหน่อยพี่เอ๋ก็เลยจะปั่นกับนมนะคะทุกคนจะเอานมพืชยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าพี่เอ๋ขอให้ไม่มีน้ำตาลนะคะ ingredient พี่มีไม่กี่อย่างตัวที่สำคัญที่สุดที่เราขาดไม่ได้เลยคือโอเมก้าสามเราจะหาจาก flaxseed ก็ได้ chia seed ก็ได้นะคะเพราะโอเมก้าสามทำให้เซลล์ในร่างกายเราดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นแล้วพี่เอ๋จะใส่ cranberry ลงไปด้วย cranberry เนี่ยมันมีวิตามินแร่ธาตุสูงเช่นกันแล้วก็สับปะรดแล้วก็กล้วยค่ะ แล้วก็อันนี้พี่เอ๋ใช้นมอัลมอนด์ค่ะเพราะว่าเขามีแคลเซียมสูงแล้วก็ flaxseed ช้อนหนึ่งเลยแล้วก็ basic กับเบอร์รี่ให้สารอาหารที่ดีนะคะตัวเบอร์รี่เนี่ยเวลาที่เรามี toxin สูงๆโดยเฉพาะในลำไส้ตัวเบอร์รี่จะดึงออกได้ดีนะคะพี่เอ๋จะให้เป็นสมูทตี้ที่อร่อยขึ้นทุกคนค่ะพี่เอ๋จะใส่ organic tahini อันนี้ของ raw organic พี่เอ๋ต้องการให้สมูทตี้พี่อะมีความมันนิดนึงวันนี้ นี่เลยคือมื้อแรกของพี่ อือหือ อร่อยมากๆเนี่ยทุกคน